ายหลาย ออกหมู่ใหญ่ๆ จ้า ป๊าด พี่น้อง เห็ดหมู่นี้ออกหลาย จุ่มเลย
อ่ะ จิ้ม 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 ขนาดนี้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ พาพี่พาน้องเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็เวลาตี 4 กว่าๆ ค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 19 กันยายน 2567 หมายเก่าหมายเดิมเฮาละจ้า อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เข้าป่ามามื้อนี้ก็หมานละจ้าพี่น้อง มันหมานละจ้า มาเบิ่งเห็ดเฮาจ้า นี่จ้า พู้นไปพู้นเด้อพี่น้อง พู้น หลายหลาย ออกหมู่ใหญ่ๆ จ้า ขาพี่ขาวๆ เลยจ้ะ มันๆ จ้า มา เฮามาเริ่มกันเลยจ้า หมู่ใหญ่เลยจ้ะ อลังการเลยจ้า ปวกแดง ปวกไฟ ปวกฟานเฮาจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ยาวๆ เลยเด้อจ้าเด้อ หมู่นี้ นี่สละ จุ่มๆ จ้า มาต่อดิ ที่ไปพุ่นเด้อจ้ะ หลายๆ
ลองนี่ลองแขน
ใส่
นั่น นั่นน้อย
ดอกหอยแม่บ่เห็นเพิ่น ไป อู้ย ขาแข็ง มาต่อจ้า เบิ่งพี่น้องเห็ด ปูน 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 ปาด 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 เบิ่งปูน ออกสากลากอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้จะหมู่ใหญ่แท้ มันๆ จ้า เข้าป่ามันก็มาเลยเด้อ หลังจากที่บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อติดภารกิจจ้า เข้ามากะหมานอยู่จ้ะ มา ต่อเข้ามาเรื่อยๆ เจ้า มา ตา ตา มา กลับมา อย่ามา ไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ กำลังพอดีเลยพี่น้องเอ้ย กำลังบาน นี่จ้ะ ตอนนี้ไปนี่ ไปคุณเด้อบาด งามงาม โอ้ ตอนนี้กำลังโผล่งามแท้ หอยมากินเลย ใบดอกหลุด กินเลยจ้า งัด งัด งัดมาพี่น้อง มางัด งัด ป๊าด ป๊าด พี่น้อง เห็ดหมดนี่ออกหลาย หลังจากบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อก็หมานอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ ใส่ตาเฮาละเด้อจ้า นี่จ้า เก็บมาเห็นหมอนี่ โอ้ ได้หลายละ นี่จ้า มาต่อจ้า
เก็บบ่ทันเคิ่งเลย
<laughs>
หมู่ใหญ่
หมู่ใหญ่อยู่จ้ะ มา
คนเก็บก็ตื่นเต้น
เห็นหลายก็ตื่นเต้น <laughs> เอ้ย มันมัน
มันเอากระตาตั้งเห็ด
บ่ เอ้ย ดอกนี่ นี่ขาเพิ่น มันยังบ่กินขาเพิ่น หอยบ่ จิ้ม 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 งัดพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดอะไรกัน มา ตา ดอก แม่นบ่หมด ขา ดอกน้อย เข้าป่ากระต่ายเขาเด้อจ้า มาเลย นี่กินดอกนะ ไป ต่อฮะ ได้หลายแล้วพี่น้อง ป๊าด ตูมจ้า พี่จ้ะ เดี๋ยวให้พี่ดูก่อน
บ่เคยออกหมู่ใหญ่เลยครับ ปีนี้เลยถึงออกหมู่ใหญ่
เบิ่งขึ้นก่อน
หมู่เดียวสิเต็มตา หมู่ใหญ่แฮง
เบิ่งขึ้นเด้อ โอ้
ขาย โอ้ ยังอยู่
เอาดอกนี้ก็จ้า
ยังอยู่กล้องนี้
นี่ละ ค่อยไปเรื่อยๆ นี่ละก็ไปขึ้น รับไปเลยนะ ภาษาก็ได้ นั่นเสียงอีกที มันจุ่มเลย
อ่ะ จิ้ม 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 ถนัดอยู่ เอาใส่ไป
จุ่มสุดท้ายเด้อจ้ะ ดอกนี้เพิ่งจุ่มตุ่มๆ เลย ป๊าด ดอกนี้เพิ่ง ตุ่มใหญ่ค่ะ ขา ตุ๊ปุ๊
ก็จะสิบ่ได้กิน ก็จะสิบ่ได้ รอเบิ่งดินแห้ง
ๆ หมานอยู่จ้า สุดท้ายแล้วจ้า เบิ่งกะต่าเฮาบัด ป๊าด หมู่เดียวเกือบเต็มตาพี่น้อง เบิ่งพี่ หมู่เดียวเด้อจ้านี่ หมานๆ จ้า ไป ตาเฮารอต่อ
โอ้โห ไป
หมู่นี้บ่หลายดอกจ้า โอ้ ขา
เด็กดอกงามนะ
ตุ่ม เดี๋ยว สามดอก นี่ก็อันนี้กินหอย เอาไปสองดอก จ้า สำหรับมื้อนี้สวยแล้วสิได้กลับไปเด้อค่ะพี่น้อง หมานหมาน หมู่เดียวนี่เต็มตาจ้า เห็ดงามๆ จ้า กลับมาเด้อจ้า บัดนี้สวยๆ แล้วจ้า หมานๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ หลังจากบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อ ติดภารกิจเด้อจ้ะ เข้ามาก็หมานเด้อจ้ะพี่น้อง
ว่าแต่เราสิบ่ได้จิ้ม
ได้จิ้มคือเก่าแล้วจ้า
ก็ยังหมานอยู่คือเก่าอยู่
<laughs> นี่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ หมานๆ คือเก่าแล้วจ้า